สวัสดีครับ วันนี้มาเริ่มต้นด้วย Opta Match Predictions นะครับ การทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของทางด้าน Opta ครับ Super Computer สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างครับ แหม หลายๆ ครั้งก็ทำนายพลาดนะ คอมพิวเตอร์แหม ก็ประมวลผลนะครับ ถึงแม้ว่าจะประมวลผลกี่ครั้งก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะคนได้อยู่ดีนะนะครับ ไอ้ที่บอกว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานคนเนี่ย คือดูแล้วคือมีส่วนหนึ่งนะนะครับ แต่ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองนะนะครับ เราจะต้องพยายามคิดที่มันแตกต่างจาก เอ ไอ เอ ไอ คือโดนป้อนข้อมูลยังไง เขาก็จะคำนวณแค่นั้นนะนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องของปัจจัยนะครับ เรื่องของตัวแปรต่างๆเนี่ย ความเป็นคนเนี่ยแหมมันเป็นอะไรที่คอมพิวเตอร์มันก็ไม่สามารถประมวลผลได้หรอกครับ คือที่พูดอย่างนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือให้กำลังใจครับ คนที่มองว่าเฮ้ยอนาคตนี่ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่ของคนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่นะ เรายังสามารถชนะ เอ ไอ ได้ครับเอา เอ ไอ ก็ต่อให้เก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าหากไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่มีพลังงานนะครับ ไม่มีกระแสไฟฟ้าป้อนให้เนี่ย เอ ไอ ก็ทำอะไรไม่เป็นนะครับ แต่ว่าคนไม่ใช่นะ คนไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมทำงานได้ คนไม่มีไฟนะครับ ไม่มีพลังงาน ไม่มีแสงสว่าง ผมทำงานได้นะครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ทำงานได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาชนะ เอ ไอ ให้ได้ครับ สำหรับคนรุ่นใหม่ในอนาคต อ่ะ มาดูเรื่องไปไปสักไกลเลย เอามาดูเรื่องของ Opta กันกันครับ ว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างครับ บอลพรีเมียร์ลีก เบรนท์ฟอร์ดกับเบิร์นลี่นะมองว่าเบรนท์ฟอร์ดชนะ หกสิบสองจุดเก้า แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาได้แล้วมั้งเกมนี้ถ้าหากแพ้ลีดอีกดีไม่ไหวมั้งเนี่ยนะครับ ช่วงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก rotation เยอะไปหน่อยครับสำหรับทางด้านเป๊ปเกมนี้น่าจะเรียกศรัทธาคืนจากแฟนบอลนะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เซดานกับบอร์นมัธนะครับ โอกาสชนะอยู่ที่บอร์นมัธ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลสูสีกันมากๆครับแหมน่าจะเป็นคู่ที่สูสีที่สุดแล้วประจำสัปดาห์นี้นะครับ มองไม่ออกเลยนะครับ น่าจะจบลงด้วยการเสมอกัน สเปอร์กับฟูลแลมครับ โอกาสชนะของสเปอร์นี่ ห้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ข้ามมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ คริสตัลพาเลสกับแมนยู มองว่าคริสตัลพาเลสครับจะเอาชนะแมนยูได้ครับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พาเลสนี่แหมก็ชอบเหมือนกันนะนะครับ ชอบสไตล์การเล่นของพวกเขา วิลล่ากับวูฟ โอ้โห วิลล่านี่ใสๆเลย เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ วูฟนี่ น่า น่าจะไม่รอดละสำหรับฤดูกาลนี้ครับ ถึงแม้ว่าแหมยังผ่านไปไม่ ไม่กี่เดือนเองนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรจะมาเป็นตัวแปรกระตุ้นวูฟได้เลยอะ นอตติงแฮมฟอเรสต์กับไบรตันนะครับ มองว่าไบรตันนะครับ โอกาสชนะ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลถ้าชนะเวสต์แฮมไม่ได้นี่อาร์เน่สล็อตคือเตรียมลาออกได้เลยเนี่ย เวสต์แฮมฟอร์มแบบนี้นี่ จริงๆลิเวอร์พูลถึงแม้ฟอร์มจะแย่นะ ก็น่าจะเอาชนะได้นะนะครับ ก็อย่างเดียวแล้วกันนะครับ อย่าส่งทางด้านอิซักออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วกันนะครับ ถ้าหากอิซักลงเล่นเป็นตัวจริงลิเวอร์พูลไม่มีคำว่าชนะครับ สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลและคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับทีมฮอตด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในพรีเมียร์ลีกทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเชลซีกับอาร์เซนอล มองว่าถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจ่าฝูงจะออกมาเยือนเชลซีนะครับแต่ว่าน่าจะได้เปรียบอยู่หน่อยๆครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เรอัลมาดริดได้แจ้งไปที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับว่าพวกเขาไม่ต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับทางด้านโคนาเต้ครับนักเตะกองหลังของลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับที่จะได้ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริด สัญญาของเขากำลังจะหมดลงครับหลังจากจบฤดูกาลนี้แหมตอนแรกบอกว่าเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลนี่ต่างก็ต้องการอยากจะดึงทางด้านโคนาเต้ลิเวอร์พูลอยากจะให้โคนาเต้อยู่กับทีมต่อเรอัลมาดริดก็พยายามจะดึงนักเตะไปอยู่ด้วยแบบฟรีๆแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของทางด้านโคนาเต้นะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาจะเอาไปทำไม นะครับ เรอัลมาดริดมองแล้วดิโอ้ยไม่ไหวอะฟอร์มแบบนี้ไม่เอาดีกว่าครับถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดเองก็มีปัญหานะครับในเรื่องของนักเตะกองหลังช่วงหลังนี้ก็เสียประตูเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็นักเตะบางคนก็อาจจะโดนปล่อยออกจากทีมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านดาบิดอาราบารวมถึงรูดิเกอร์ด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านดินฮุยเซนแหมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับอาเซนซิโอก็มีหลุดๆบ้างเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องหานักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ก่อนหน้านี้ล็อกไปที่วิลเลียมซาลิบานะครับซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่มานะนะครับนักเตะของอาร์เซนอลแล้วก็มาเป็นทางด้านโคนาเต้นี่แหละนะครับแต่ว่าทั้งเดวิดออสตินและก็ฟาบริซิโอโรมาโน confirm นะครับว่าเรอัลมาดริดจะไม่เอาแล้วนะสำหรับทางด้านโคนาเต้ครับคุณจะไปไหนก็เรื่องของคุณ อย่าว่าแต่เรอัลมาดริดเลยนะครับลิเวอร์พูลเองนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะกล้าต่อสัญญาใหม่กับโคนาเต้หรือเปล่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่ก็ออกมาเรียกร้องนะว่าให้สโมสรเนี่ย drop โคนาเต้ได้แล้วนะครับเพราะว่าโอ้เป็นบ่อของทีมตลอดเลยนะครับหลุดง่ายมากๆครับสำหรับทางด้านโคนาเต้แหมเวอร์จินฟานไดก็หลุดเหมือนกันนะแต่ว่าโคนาเต้นี่หลุดมากกว่าครับแล้วเรอัลมาดริดจะไปเอาใครล่ะนะครับก็อย่างที่เราตามข่าวกันมานี่ก็ยังมีชื่อของทางด้านอูป้าเมอร์กาโน่นะนะครับนักเตะกองหลังของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและที่สำคัญนะครับมาร์คเกฮีแสดงว่าเรอัลมาดริดนี่อาจจะพุ่งเป้ามุ่งหวังว่าจะไปเซ็นสัญญาคว้ามาร์คเกฮีหรือเปล่าครับ ทางด้านบิลนะครับสื่อในเยอรมนีดีได้ออกมาระบุชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักข่าวที่ชื่อว่าคริสเตียนฟอกโอ้โหคนนี้นี่เชื่อถือได้ครับ พูดถึงเรื่องของทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าแฮร์รี่เคนนี่อาจจะกลับไปที่พรีเมียร์ลีกแล้วก็ฝั่งของบาร์เซโลนาก็ต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับทางด้านแฮร์รี่เคน แต่แฮร์รี่เคน happy ครับกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกและดูเหมือนว่าครับว่าเดี๋ยวพอถึงเดือนมกราคมที่ถึงนี้เขาจะมีการพูดคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่อ้าว ตอนนี้ดูเหมือนว่าแฮร์รี่เคนนี่อยากจะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกไปยาวๆแล้วล่ะ เขาย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เกมทุกรายการกดไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้า ประตูครับ ก่อนหน้านี้มีการระบุนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นี่เขามีค่าฉีกสัญญาครับก็เลยทำให้หลายๆทีมนี่แหมต้องการอยากจะได้ตัวแฮร์รี่เคนนะครับโอกาสจะกลับไปที่พรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้บอกว่าเออจะไปทำลายสถิติของอลันเชียเรอร์สเปอร์แมนยูเนี่ยก็มีความหวังนะครับว่าต้องการอยากจะได้แฮร์รี่เคนแต่ปรากฏว่านักเตะศูนย์หน้าวัย สามสิบสอง ปีนี้ไม่มีความสนใจนะครับที่จะย้ายกลับไปเล่นที่อังกฤษรวมถึงออกมาระบุด้วยนะครับว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับเอเจนต์ตัวแทนอะไรใดๆทั้งสิ้นกับทางฝั่งของทางด้าน barcelona ครับก็เรียกว่าออกมาสยบข่าวลือเป็นที่เรียบร้อยครับ แฮร์รี่เคนนี่ต้องการที่อยากจะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนะครับไม่มีเหตุผลใดๆนะครับที่เขาจะย้ายออกจากเสือใต้ถึงแม้ว่าฟอร์มของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ดูแกว่งๆยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าแฮร์รี่เคนก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องระยะสั้นนะครับยังไงบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็สามารถที่จะคว้าเมเจอร์ใหญ่ๆได้อยู่แล้วนะนะครับไม่ว่าจะเป็นในศึกบุนเดสลีการวมถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับในฤดูกาลนี้ บาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะครับที่จะคว้าแชมป์ UCL ครับ ฮันซี่ฟลิกดีได้แจ้งไปที่บอร์ดบริหารของ barcelona เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าในซัมเมอร์นี้เขาต้องการที่อยากจะให้สโมสรไปเซ็นสัญญากับนักเตะสามตำแหน่งครับนี่มาจากมุนโดเดอพอร์ติโวนะครับ สามตำแหน่งที่ว่านี่ก็มีนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับปีกแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับ เซนเตอร์แบ็กที่มีข่าวกับฝั่งของ barcelona ในเวลานี้นี่ก็มีอย่างเช่นทางด้านกอนซาโล อินาซิโอของสปอร์ติ้งนะครับ โมริโลของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทางด้านชอตเตอร์แบ็กของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับรวมถึงมาร์เกฮีของคริสตัลพาเลสด้วยส่วนนักเตะตำแหน่งศูนย์หน้านะครับจริงๆแล้วฝั่งของ barcelona อยากจะได้สองคนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักเลยก็คือฮูเลียน อัลวาเรสกับแฮร์รี่เคนแต่อย่างที่ระบุไปนะครับว่าดูเหมือนว่าสองคนนี้คงจะยากแล้วนะครับที่จะย้ายมาอยู่กับบ barcelona ส่วนปีกพวกเขามีออปชั่นนะครับในการที่จะซื้อขาดมาคาร์ แรชฟอร์ดแต่ว่าก็ยังต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งและอีกชื่อหนึ่งที่โผล่ขึ้นมานะครับก็คือทางด้านลาฟาเอลเลอานั่นเองครับ ส่วนครับคืนนี้ barcelona มีคิวลงสนามพบกับทางด้านอาราเบสครับ ดูจากฟอร์มดูจากสถานการณ์ในเวลานี้ดีมันต่างกันลิบลับเลยนะได้เล่นในบ้านต่อครับสำหรับทางด้าน barcelona ฤดูกาลที่แล้วนี่ก็เอาชนะอาราเบสไปได้นะนะครับเกมล่าสุดที่ผ่านมา barcelona ก็เล่นที่แคมป์นูนี่เอาชนะทางฝั่งของแอตเลติกไปได้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ถึงแม้ว่าช่วงกลางสัปดาห์นี้จะออกไปแพ้เชลซีก็ตามครับแต่ว่ากลับมาเล่นในศึกลาลีก้านี่ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะสภาพทีมค่อนข้างจะพร้อมสมบูรณ์ทีเดียวนะครับไม่มีก็คือมาร์คแอนเดร แทร์สไตเกนกาบี้แล้วก็เปดรี้ครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้าน barcelona นี่ผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านโจกาเซียนะครับกองหลังมีบาลเด้นะครับมีฝั่งเอริกกาเซียเปาคูบาซี่ครับแล้วก็เกวนเด้ตรงกลางครับก็จะใช้ทางด้านเฟอร์เมงโรเปสกับแฟรงกี้เดจองแนวรุกแน่ราฟินยาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับในเกมนี้ทำงานร่วมกันกับลามิลยามาลนะครับแล้วก็แดนนี่อัลโมส่วนหน้าเป้านี่น่าจะให้เฟอร์รานตอเรสนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยเป็นทางด้านเลวานครับเกมนี้แหม่สื่อเมืองนอกเชื่อนะครับว่า barcelona นี่ถล่มอาราเบสยับเยินแน่ๆครับแล้วก็น่าจะเก็บคลีนชีทได้ด้วยครับ พูดถึง barcelona แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องของมาคาราฟอร์ดสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนี่มีรายงานข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็อยากจะได้ทางด้านมาคาราฟอร์ดนะครับถ้าหาก barcelona ไม่ใช้ออปชันในการซื้อมาคาราฟอร์ดแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมครับแล้วก็ให้ราคาดีมากกว่าที่ทางด้าน barcelona ตกลงกับแมนยูซะอีกแหมแมนยูก็ตอนนี้คงภาวนานะครับว่า barcelona ไม่ต้องใช้ออปชันหรอกนะครับขาย barcelona ดีได้แค่สามสิบแต่ว่าถ้าขายทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยพวกเขาจะได้ถึงห้าสิบล้านนะครับแล้วก็ยืนยันนะว่ายังไงแมนยูก็จะไม่เอาทางด้านมาคาราฟอร์ดกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ